ท่านอยากตอบแทนคนที่เขาแต่งตั้งท่านเข้ามาท่านก็เลยขัดขวางกระบวนการเลือกนายกรัฐมนตรีแล้วสุดท้ายขึ้นมาก็หวังว่าเมื่อขัดขวางสำเร็จเรียบร้อยก็นำไปสู่การวางหมากวางแผนกันไว้ให้คนที่ตั้งท่านมากลับมามีอำนาจท่านไม่สนใจหลักการไม่สนใจครรลองของระบอบประชาธิปไตยที่เป็นสากลที่เขาโหวตให้กับคนที่ได้เสียงข้างมากจากสสจากประชาชนท่านไม่สนใจว่าคนจะวิพากษ์วิจารณ์ยังไงท่านไม่สนใจว่าการขัดขวางของสวเนี่ยมันจะนำไปสู่การเกิดวิกฤตทางการเมืองใดๆขึ้นมาไหมท่านไม่คำนึงว่าถ้าต้องการจะไหลไปสู่จุดนั้นบ้านเมืองจะได้รับผลกระทบอะไรจะมีความเสียหายอะไรตามมาเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องการค้าเรื่องการลงทุนเวลาเกิดเหตุเผชิญหน้ามีความรุนแรงมีคนมาลงบนท้องถนนมันเกิดเหตุเพราะคนมีอำนาจไม่คาดคิดทั้งนั้นคิดว่าไม่เป็นไรคิดว่าเอาอยู่คิดว่าไม่มีอะไรแต่ว่า